ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงพ่อแดง เกิดสงครามระเบิดลงทุกวัน แต่บ้านไหนมีผ้ายันต์หรือเหรียญห้อยอยู่จะปลอดภัยไม่ได้รับอันตราย ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลานั้นเกิดโรคระบาด วัวตาย เป็นโรครินเดอร์เปรส ซึ่งเป็นโรคเท้าปากเปื่อยที่ติดต่อร้ายแรง วัวควายพากันล้มตายเป็นเบือ สัตวแพทย์ก็ไม่มี ต้องขอให้ทางการมาช่วยฉีดยา ราษฎรจึงพากันไปหาหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อแดงช่วยปัดเป่า ป้องกันโรคระบาดสัตว์ให้ด้วย หลวงพ่อแดงจึงปลุกเสกเลขยันต์ในผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ แจกให้ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวควายนำไปผูกปักไว้ที่คอกสัตว์ของตน ปรากฏว่าคอกสัตว์ที่ปักผ้าประเจียดยันต์หลวงพ่อแดงไม่ตายเลย ทุกบ้านในตำบลใกล้เคียง วัดเขาบันไดอิฐ เมื่อรู้กิตติศักดิ์จึงพากันมาขอผ้ายันต์หลวงพ่อแดงทุกวันมิได้ขาด เมืองเพชรบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เกิดภัยสงครามชนิดร้ายแรง มีระเบิดลงทุกวัน ทำลายสถานีรถไฟ สะพานข้ามแม่น้ำ บ้านเรือน โรงเรียนต้องสั่งปิด ข้าราชการไม่ได้ไปทำงาน ทุกหน่วยราชการปิดหมด และปรากฏเรื่องเป็นที่ฮือฮาว่า บ้านคนที่มีผ้ายันต์หรือห้อยเหรียญหลวงพ่อแดง กลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย หลวงพ่อแดงจึงดังใหญ่จนสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง กิตติคุณของหลวงพ่อในทางกิตยาคมจึงปรากฏความศักดิ์สิทธิ์แพร่หลายยิ่งขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงปรากฏอีกครั้งเมื่อคอมมิวนิสต์ยวนเหนือ บุกยวนใต้ ประเทศไทยต้องส่งกองพันเสือดำ ออกไปช่วยพันธมิตรรบในยวนใต้ ปรากฏว่าทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่รบที่เวียดนามนั้น คนมีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ ไม่ถูกอาวุธปืนอันตรายแก่ชีวิตสักคน ทั้งทั้งที่เข้าประจันบานอย่างหนัก เป็นที่สงสัยของเพื่อนทหารต่างชาติว่าทหารไทยมีของดีอะไร และได้รับคำตอบจากทหารไทยว่า ทหารไทยนั้นมีเหรียญหลวงพ่อแดงคล้องอยู่ หลวงพ่อแดงนั้นท่านเป็นพระที่มีจิตใจเมตตาสูง และมีอารมณ์ดีเสมอ ไม่ชอบดูด่าว่าใคร โดยเฉพาะคำหยาบถึงพ่อแม่ ท่านห้ามขาด ท่านว่าทุกคนเขาก็มีพ่อมีแม่ การด่าถึงบุพการี ทำให้ความดีงามเสื่อมถอย ถึงห้อยพระท่าน ท่านก็ไม่คุ้มครอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่